สวัสดีครับ กลับมาพบกันกับพระธรรมนำชีวิตอีกครั้งนะครับ ลูกต้องเหมือนพ่อ พระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าที่ซื่อสัตย์ พวกเราได้รับฐานะการเป็นลูกของพระเจ้าผ่านทางความเชื่อในพระเยซู ดังนั้นความซื่อสัตย์นี้เป็นเครื่องหมายที่แสดงถึงลักษณะของลูกของพระเจ้านะครับ วันนี้ลักษณะของพ่อได้ถูกทำให้เห็นในชีวิตของเราบ้างไหมครับ พระธรรมโยชูวาบทที่ 6 ข้อ 22 และ 23 โยชูวาสั่งชายสองคนผู้ไปสอดแนมแผ่นดินนั้นว่า จงเข้าไปในบ้านของหญิงโสเภณีและนำหญิงนั้นกับทุกสิ่งซึ่งเป็นของนางออกมาดังที่ท่านได้สาบานต่อนางไว้ดังนั้นชายหนุ่มที่เป็นผู้สอดแนมก็เข้าไปนำราหับออกมากับบิดามารดาและพี่น้องผู้ชายและทุกสิ่งที่เป็นของนาง และเขานำญาติพี่น้องทั้งหมดของนางออกมาให้ไปพักอยู่นอกค่ายของอิสราเอล เราเห็นได้ชัดนะครับว่าโยชูวาเป็นผู้นำที่ซื่อสัตย์และเป็นแบบอย่างแห่งการรักษาคำมั่นสัญญาเขาเป็นจริงตามพระสัจของพระเจ้าเขาได้ให้คำสัญญากับราหับผ่านผู้สอดแนมว่าเธอและครอบครัวของเธอจะได้รับการปกป้องเมื่ออิสราเอลเข้ามาทำลายเมืองเยริโค โยชูวาทำตามคำสาบานผู้สอดแนมอย่างเคร่งครัด เพื่อนครับ คนของพระเจ้าต้องเลียนแบบคุณลักษณะนี้นะครับ การรักษาสัญญาเป็นเครื่องหมายสำคัญของความซื่อสัตย์และความน่าไว้วางใจเชื่อถือได้ พี่น้องครับขอพวกเราจะพัฒนาต่อยอดสิ่งที่พระเยซูใส่ไว้ในชีวิตของเราแล้วนะครับทั้งกับพระเจ้าคนใกล้ชิดในครอบครัวคริสตจักรและทุกคนที่เราพบเจอในชีวิตประจำวันนะครับ พระธรรมโยชูวาบทที่ 6 ข้อ 24 และ 25 ส่วนเมืองนั้นพวกเขาจุดไฟเผาเสียรวมทั้งทุกสิ่งที่อยู่ในเมืองนั้นนอกจากเงินและทองกับเครื่องใช้ที่ทำด้วยทองสำริดและด้วยเหล็กนั้นเขานำมาไว้ในคลังในพระนิเวศของพระยาเวห์ ส่วนราหับหญิงโสเภณีและครอบครัวบิดาของนางและทุกสิ่งซึ่งเป็นของนางโยชูวาได้ไว้ชีวิตและนางก็อาศัยอยู่ในอิสราเอลจนทุกวันนี้เพราะว่านางได้ซ่อนผู้สื่อสารซึ่งโยชูวาส่งไปสอดแนมเมืองเยริโค ทุกอย่างเป็นไปตามสิ่งที่พระเจ้าต้องการและตามคำพูดของผู้สอดแนมที่ได้ให้คำสาบานหรือคำมั่นสัญญาไว้นะครับ ทุกอย่างในเมืองนั้นถูกทำลายยกเว้นเครื่องเงินทองเครื่องใช้ที่ทำด้วยทองสำริดและเหล็กถูกนำมาถวายแด่พระเจ้า และมีเพียงคนที่อยู่ในบ้านของราหับและทรัพย์สินในบ้านนั้นไม่ถูกทำลายนะครับ พระธรรมโยชูวาบทที่ 6 ข้อ 26 คราวนั้นโยชูวาให้สาบานว่าใครที่พยายามสร้างเมืองนี้คือเยริโคขึ้นใหม่ก็ให้ผู้นั้นถูกสาปแช่งเฉพาะพระพักตร์พระยาเวห์ผู้ใดวางรากลงก็ให้ผู้นั้นเสียบุตรหัวปีผู้ใดตั้งประตูเมืองขึ้นก็ให้เสียบุตรสุดท้อง พี่น้องครับจากสิ่งที่ผมและเพื่อนๆใน Tent Maker Academy ได้ศึกษาด้วยกันในรายการห้องนั่งเล่นเราพบว่าไม่มีใครสร้างเมืองเยริโคขึ้นใหม่จริงๆนะครับ แต่พวกเขาได้สร้างเยริโคเมืองใหม่ที่ไม่ใช่เมืองเดิมนะครับเพราะคนอิสราเอลเชื่อในคำสาบานหรือคำมั่นสัญญาต่อพระพักตร์พระเจ้าว่ามันจะเกิดขึ้นจริงครับ พระธรรมโยชูวาบทที่6ข้อ27ดังนั้นแหละพระยาเวห์สถิตอยู่กับโยชูวาและชื่อเสียงของท่านเลื่องลือไปตลอดแผ่นดิน พี่น้องครับเมื่อโยชูวานำประชาชนทำตามพระประสงค์ของพระเจ้าอย่างซื่อสัตย์การทำลายเมืองเยริโคและการปกป้องราหับและครอบครัวของเธอพระเจ้าสถิตอยู่กับโยชูวา พี่น้องครับความซื่อสัตย์และการทำตามคำสั่งของพระเจ้านำมาซึ่งพระพร การที่พระเจ้าสถิตอยู่กับโยชูวาทำให้เขามีชื่อเสียงเลื่องลือไปไกลนะครับ พี่น้องครับ พวกเราต้องดำเนินชีวิตตามพระเยซู การเชื่อในพระเยซูว่าพระองค์เป็นพระเจ้านำให้เราเป็นลูกของพระองค์ สิ่งที่เราได้รับแล้วคือลักษณะชีวิตและความต้องการภายในที่เหมือนพระเจ้าแล้วนะครับขอให้เรารักษาและพัฒนาต่อยอดลักษณะที่เหมือนพระเยซูไว้ หนึ่งในนั้นคือความซื่อสัตย์ที่พระองค์ใส่ไว้ในชีวิตของเราแล้วนะครับ พี่น้องครับการสถิตอยู่ด้วยของพระเจ้าจะทำให้ชีวิตของเราเป็นที่ถวายเกียรติแด่พระองค์นะครับให้เราอธิษฐานด้วยกัน ข้าแต่พระบิดาเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่สูงสุด พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าของเราพระองค์สถิตอยู่กับเราขอพระเจ้าเมตตาที่พระองค์จะเปิดเผยความเข้าใจในพระประสงค์ของพระองค์เพื่อเราจะสามารถติดตามพระทัยของพระองค์ติดตามพระประสงค์ของพระองค์ พระองค์เจ้าข้าวันนี้เราขอบพระคุณพระองค์ที่พระเยซูคริสต์ทรงเป็นผู้ที่ทำให้เราได้กลับมามีความสัมพันธ์กับพระองค์วันนี้เราได้รับฐานะในการเป็นลูกของพระองค์ เราขอบพระคุณพระองค์สำหรับสิ่งใหม่ที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราผ่านการบังเกิดใหม่ในพระเยซูคริสต์ทำให้เรามีความต้องการและมีลักษณะนิสัยที่เหมือนพระองค์ขอพระเจ้าเมตตาเราที่จะรักษาสิ่งนั้นและพัฒนาต่อยอดมันจนเราเป็นที่ชอบพระทัยของพระองค์เราจะเป็นเครื่องมือของพระองค์ที่พระองค์สามารถจะใช้ชีวิตของเราได้ขอทรงโปรดเมตตาเราด้วยพระองค์เจ้าค่ะ เราอยากจะมีชีวิตที่พระเจ้าโปรดปรานขอพระเจ้าเมตตาและนำเราทุกคนด้วยพระองค์เจ้าค่ะเราอธิษฐานทูลขอพระองค์และขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน พี่น้องครับนี่ผมขอลาไปก่อนนะครับกับพระธรรมนำชีวิตโดยผมวุฒิ วงศ์สรรเสริญครับ